ครับทีนี้ก็ขออีกนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องถนนที่จังหวัดตรัง ไอ้กรมทางหลวงเขาไป ประกาศว่าระยะเส้นทางที่เขาพับผ้า มันมีปัญหารถสองเอ่อสองช่วงข้างบนน่ะ สองชั้นน่ะ ไม่ให้วิ่ง ไม่ให้วิ่งที่เขาพับผ้า ก็เหตุก็ไม่ใช่อะไรมากเพราะว่า เขาว่าสี่ห้ากิโลไม่ใช่กิโลเดียว หนึ่งพัน เมตรแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่ว่าเอ่อลงควน ไหลลงไปลงควนอย่างเงี้ย แล้วก็ไหลไปประมาณหนึ่งกิโล แล้วมันก็ติดชันสักหน่อยเรื่องนี้มันเป็นปัญหาปัญหาขี้ปะติ๋ว เรื่องเล็กๆก็มันมันมัน มันลื่นลงไปเยอะเราก็ถมใส่หินใส่ ยางมอตอยทำให้มันอย่าอย่าชันเกินไปก็ก็ได้ นี่ทำให้คนจังหวัดตรังเสียหายเยอะเพราะว่าเราเป็นเมืองรอง นะครับคนโดยสารมาทางนี้มันน้อย นะครับมันไปทางไอ้ไอ้สายใหญ่ทางทุ่งสง เอ่อมันสายตรง ถ้าว่าไม่มาจำเป็นจริงๆจังหวัดตรังเขาเขาไม่ค่อยมา ทีนี้พอมาแล้วก็มีปัญหาอย่างนี้รถสอง เอ่อสองช่วงข้างบนนั่นน่ะ มันเขาเรียกอะไรนะครับ
รถบัสสองชั้น
เอ่อรถบัสสองชั้นน่ะมาห้ามได้คุณคิดดูดิแล้วตัวเองคิดได้ทำไมไม่มาทำ ทำก่อนแล้วก็มาห้ามก็ไม่เคยปรากฏว่ามีการเสียหายนะตรงนี้ เท่าที่รู้มารถไม่เคยคว่ำไม่เคยเสียหายเลยรถสองชั้น ทำไมอยู่ดีๆมาห้าม แล้วก่อนห้ามทำไมไม่มาคิดทำเสียก่อนน่ะ แสดงว่าทางหลวงเหลวไหลนะ ผมถือว่าเหลวไหล หรือว่าต้องการแสง ทางหลวงต้องการแสง ก็อยากจะให้ นายกเขา รัฐบาลรู้ว่าเราทำงานอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ประสงค์นะประสงค์คือความทำให้ประชาชนราบรื่นในการเดินทางคุณก็มีเกียรติยศเองแหละว่าทำหน้าที่ดี เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำไปตามบทของหน้าที่เจ้าหน้าที่ นะครับแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องหิวแสง เรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าประกาศแต่คนเดือดร้อนนะ พวกขายของฝากของอะไรต่ออะไรรถไม่ได้วิ่งโวยวายกันทั้งเมืองเลย นี่ได้ยินว่า รถบรรทุก สามล้อตุ๊กๆก็ ไม่ได้ไม่ได้คนโดยสารก็ก็แย่ สี่ห้าสิบคันเห็นว่า ยกกองทัพขึ้นไปบนภูเขาพระป้า ไปประท้วง แล้วมันดีตรงไหน เรื่องเล็กน้อยลงทุนแค่สักล้านสองล้านทำให้มันไม่ชันไม่ได้เหรอ นี่เหรอสถาปนิกนี่เหรอโยธาธิการ ของเล็กๆน้อยๆคุณต้องทำให้ได้อย่ามีเรื่อง นะครับ ของเล็กๆน้อยๆแล้วงบคุณก็ต้องเยอะทางหลวงอ่ะ ทำไม่ได้ที่เดือดร้อนก่อนก็ทำเห็นว่าเก้าแห่งทั้งหมดในประเทศไทย คุณทำไม่ได้เลยของแค่นี้กรมไอ้ไอ้ที่ สำนักงานที่ดินทางหลวงทางหลวงอ่ะยังอยู่ทั่ว ที่จังหวัดตรังก็มี ที่ต่างอำเภอที่สิเกาที่ปะเหลียนอะไรก็มีทั้งนั้น เออแล้วทำไมไม่ทำอ่ะแต่คุณสั่งมาดิอธิบดีอยู่ไหน นะครับก็ขอเตือนมานะครับให้ทำให้ได้แล้วเสร็จย้ายคนเดือดร้อน เมืองตรังเดี๋ยวนี้เราเราแย่มากเศรษฐกิจของตรังตอนนี้เงียบมากเงียบจริงๆเงียบกว่าใครๆเงียบกว่าพังงาเงียบกว่ากระบี่ภูเก็ต เอ่อเงียบกว่าสตูล นี่ตอนนี้พัทลุงก็ดีกว่าตรังอีกละ ตรังตอนนี้ในสิบสี่ภาคใต้เราแย่กว่าเพื่อน อ่าเอ็นดูกันนะครับ